สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพานั่งรถชมวิว <laughs> ไปชมบรรยากาศข้างนอก ไปชมวิวสวยๆ ของธรรมชาติ สิพาไปเบิ่งถนนเนาะจ้ะเนาะ ถนนที่อยู่ในเขตของเขตชนบท หรือว่าเขตที่นอกเขตเทศบาล ที่อาจจะยังมีถนนบางส่วนที่ยังบ่มีการ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ลาดยางบ่ บ้านเฮาเอิ้นลาดยางเนาะ ถนนแบบถนนดำ ยังเป็นถนนแดง ยังเป็นถนนที่ไงคุบอยู่ก็ว่าได้ กะยังบ่ถึงกับว่ากันดารเนาะจ้ะเนาะ บ่ถึงกับว่ากันดาร แต่ว่าเป็นถนนที่เขา หรือว่าผู้คนเพิ่นใช้สัญจรไปมาระหว่างจังหวัด หรือว่าระหว่างหมู่บ้านประมาณนี้ ที่ยังบ่มีถนน ที่ยังบ่ได้ลาดยาง <laughs> ที่ยังบ่ได้ลาดยางหมากตอย ก็ยังมีอยู่เนาะจ้ะเนาะ เป็นถนนที่เฮา เป็นทางลัด เป็นทางลัดก็ว่าได้ ประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่ภูมิประเทศที่ประกอบไปด้วยป่าไม้ ป่าไม้นี่ขึ้นชื่อเลยก็ว่าได้ ทั้งปลูกทั้งตัดยกให้ก็คือสวีเดน เป็นประเทศที่มีป่าไม้หลาย ปลูกต้นไม้หลาย แล้วก็ตัดไม้หลายคือกัน เป็นการตัดแบบ บ่แม่นตัดแบบทำลายเนาะจ้ะเนาะ ตัดแล้วเขาก็มีการปลูกซ่อมแซม หรือว่ามีการปลูกทดแทน มีมาตรการหลายๆ อย่างที่เขาสามารถควบคุมได้ในการตัดไม้ทำลายป่า ตัดแล้วต้องเฮ็ดอิหยังต่อไป บ่แม่นตัดแล้วตัดเลยเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นการทำลายป่า เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ ป่าไม้ ภูมิประเทศประกอบไปด้วยภูเขา แม่น้ำ ลำธาร จะแบบจั่งใดล่ะ จะแบบคละเคล้ากันไปอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือในเขตของนอกเขตตัวเมืองเนาะจ้ะเนาะ นอกเขตตัวเมือง ก็จะอยู่แถบชนบท ลักษณะถนนหนทางแต่ละหม่องแต่ละที่ หรือแต่ละหม่องถนนบางเส้น บางคนอาจจะบ่เคยไปเห็น บ่เคยไปพ้อ เพราะว่าบ่ได้ใช้สัญจร เขาก็จะมีถนนทางลัดนั่นแหละ ก็จะมีแบบบางกลุ่ม บางคน หรือว่าบางจำพวกที่เพิ่นใช้สำหรับสัญจรไปมา หรือว่าใช้สำหรับเที่ยวทางประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ เป็นถนนที่บ่ถึงกับว่าทุรกันดาร เป็นถนนแบบเพียงแค่ เป็นถนนหินแดง ยังเป็นถนนหินแดง แต่ว่ามันกะสภาพภูมิอากาศที่มันแตกต่างกันเนาะ มันบ่ได้แห้งแล้งแบบไงกุบตลอด เป็นช่วงเวลากลางคืนถึงจะเป็นหน้าร้อน แต่ก็ยังมีความชื้นหรือว่ามีความหนาวอยู่ ถนนก็เลยจะเป็นแบบเปียกๆ จักหน่อย มันก็ยังเป็นชุ่มๆ อยู่ ก็จะมีบางเส้นที่มันยังมันแห้งแล้วมันก็ยังมีไงมีฝุ่นอยู่ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ลักษณะถนนก็จะประมาณนี้ เรียบ เรียบง่าย ถ้าใช้คนที่เพิ่นชอบขับมอเตอร์ไซค์เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็จะใช้ถนนเส้นนี้ มันจะมีแบบรถเลี้ยวแบบโค้งงอไปอิหยังประมาณนี้ แล้วจะบ่ค่อยมีรถที่สวนกลับ เป็นวันเวย์ซะมากกว่า โดนๆ มีรถสวนประมาณนี้ เขาใช้สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่แถวนี้ล่ะ หรือว่าผู้ที่อยู่หม่องอื่นหม่องไกล ที่รู้จักเส้นทางเส้นนี้นะจ๊ะเนาะ เป็นถนนที่เข้าตามป่งตามป่า กะถือว่าสะดวกสบายอยู่พี่น้อง บ่ถึงกับว่ากันดาร บ้านเรือนกะสวยงาม <laughs> อยู่กันแบบจั่งใดล่ะ อยู่แบบห่างๆ เนาะ อยู่แบบห่างๆ บ่ค่อยอยู่แบบติดกันปานใด กะยัง อันนี้ยังในเขตหมู่บ้านกะจะยังถือว่าอยู่ใกล้กันอยู่ ติดกันอยู่ ถ้าสมมุติว่าผู้ที่เพิ่นอยู่ในป่งในป่านี่คือแบบโดดเดี่ยวเดียวดายเลยก็ว่าได้ อยู่แบบที่ไผที่มัน อันนี้คือเขตของหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ ถนนก็จะดูดีขึ้น บ่ถึงกับว่ามีฝุ่น มีอันเรื่องฝุ่นน่ะมันมีหลายอยู่แล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ดีกว่าที่ถนนอยู่ตามป่งตามป่า อันนี้คือเป็นถนนตามเข้าเขตหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ เข้าเขตหมู่บ้านก็จะดูดีจักหน่อย พามาเบิ่ง พามาชมพี่น้อง เว้าสู่กันฟังเนาะ เป็นถนนหนทางสำหรับต่างแดนที่อยู่ในเขตชนบท บ้านนอกคือจั่งบ้านเฮานี่แหละ ความแตกต่างหรือว่าสิ่งที่มันอาจจะมีส่วนคล้ายแล้วก็มีส่วนที่บ่คล้าย ก็จะคล้ายๆ กันแหละ ถือว่าเป็นเขตชนบท สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ป่าไม้สวยงามค่ะ ช่วงนี้แบบสุดยอดมาก มีทั้งแบบกินได้และก็กินไม่ได้ ลักษณะพืชผักหรือว่าต้นหมอกต้นไม้ บางชนิดนี่คือกันแยกบ่ออก บางชนิดกินได้ บางชนิดกินบ่ได้นี่ก็มีอันตราย ก็อาจจะบ่ร้ายแรง แต่ว่าก็คำว่าอันตรายเนาะ ก็คือว่าล่ะ อาจจะแบบท้องเสียหรือว่าอิหยังประมาณนี้แหละ คำว่ารุนแรงนี่จะถึงแบบคอขาดบาดตาย ก็บ่ถึงขนาดนั้น มันจะเป็นพวกวัชพืชหรือว่าเป็นพืชที่เราสามารถกินได้ทั้งต้นทั้งดอกอิหยังประมาณนี้ ตามสองข้างทางพี่น้อง สวยงามมาก ดอกหญ้ากำลังแบบบานสะพรั่ง สวยอะ สวยอีหลี แล้วก็อากาศก็ยังอยู่แบบ กึ่งร้อนกึ่งหนาว <laughs> ถึงจะมีแบบแสงแดดออก แต่ว่าความหนาวนี่สุดยอดมาก มันเย็นจ้ะเนาะ เย็น เย็นจากลมที่มันพัดนี่แหละ กะเอามาเว้าสู่กันฟัง ถนนหนทางตามบ้านนอกชนบทในต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้ป่าไม้ที่กำลังเขียวชอุ่มพุ่มไสวพี่น้อง มองไปทางใดนี่แบบ โอ้ย สวยมาก ต้นไม้ต้นหญ้า ดอกไม้ดอกหญ้า งามแบบบานสะพรั่งเลย ก็เป็นช่วงที่คนไทยที่อาศัยอยู่ต่างแดน เป็นช่วงฤดูกาลที่บ่อึดบ่อยาก <laughs> ย่างเข้าป่านี่ โอ้ย จักแม่นได้หยังแหน่ติดไม้ติดมือออกมานำเนาะจ้ะเนาะ ผักหญ้าหลายคัก สำหรับผู้ที่เพิ่นรู้จัก อันใดที่มันกินได้ อันใดที่มันกินบ่ได้ ลักษณะผักหญ้านี่คล้ายๆกันหลากหลายเนาะจ้ะเนาะ หลายคัก ก็เป็นชีวิตชนบทที่อยู่ตามต่างแดน คนไทยที่อยู่ต่างแดน ที่อาศัยอยู่ตามบ้านนอกชนบทเนาะจ้ะเนาะ ความเป็นอยู่ก็จะคล้ายๆบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง หาอยู่หากินแบบง่ายๆ ผู้ที่เพิ่นอยู่ในเมืองก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็แตกต่างกันไป สำหรับคนที่ชอบหรือว่าคนที่คือมาอยู่แล้วอยู่ได้ คือความเป็นอยู่ก็ประมาณนี้แหละ คือสามารถอยู่ได้ ก็คือบ่ได้ยุ่งยากอิหยังเลยพี่น้อง อยู่แบบง่ายๆ อยู่แบบสบายๆ ชีวิตเรียบง่าย ถ้าเฮ็ดให้มันยากมันก็ยาก ถ้าเฮ็ดให้มันง่ายมันก็ง่าย มันก็ขึ้นอยู่กับโตคนเนาะจ้ะเนาะ ผู้เพิ่นอยู่ได้เพิ่นก็อยู่ได้ ผู้เพิ่นบอกว่ามาเห็นแล้ว โอ้ย อยู่บ่ได้ดอกแบบนี้อิหยังซี้ มันก็คือว่านั่นล่ะ ต่างจิตต่างใจ ก็เอามาเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะเนาะ เป็นชีวิตแบบง่ายๆ ตามบ้านนอกชนบทพี่น้อง คือกันละกับบ้านเฮา มันจะแตกต่างกันเนี่ยก็คือสภาพภูมิอากาศที่มันหนาวเย็นอยู่ตลอดเวลา ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาวิวสวยๆ ดอกไม้มาฝาก เสียงลมแบบโอ้โห สุดยอด สุดยอดความหนาว เอามาฝากพี่น้องทางบ้านเฮานะจ๊ะเนาะ บรรยากาศแบบนี้ ช่วงนี้แบบไปทางใดก็คือจะเห็นประมาณนี้ ดอกผักดอกหญ้าขึ้นเต็มไปหมดสองข้างทาง สวยงามค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะจ๊ะเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ